สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกๆท่านเลยนะพี่นะ วันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะ อิสระพระทั่วทิศนะพี่นะ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะพี่นะ วันนี้ก็มีหลายรายการหลายราคาเลยนะพี่นะ มีหลายรายการมีหลายราคาเลยนะพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยเนาะพี่เนาะ วันนี้มีหลากหลายเลยนะพี่สวยๆเลยเนาะพี่เนาะ อ่านี่นะครับพี่นะ เดี๋ยวน้องให้ชมนะพี่สวยๆเลยเนาะพี่เนาะนี่นะครับ อ่าสวยๆเลยนะพี่ใครชอบใครเล็งอันไหนไว้นะพี่รอชมกันได้เลยนะพี่นะ ใครชอบองค์ไหนใครเล็งองค์ไหนรอชมกันได้เลยนะพี่นะมีราคาแตกต่าง อี พี พิเศษนะพี่นะ วันนี้ อี พี พิเศษนะมีราคาแตกต่างด้วยเนาะพี่เนาะ อ่าเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะพี่นะเรามารับชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะครับพี่ก่อนที่จะไปรับชมนะพี่ช่องทางการติดต่อช่องทางนี้เลยนะพี่นะ อิสระพระทั่วทิศครับสนใจโทรศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สองได้เลยนะพี่นะช่องทางนี้เลยช่องทางเดียวเลยนะพี่นะเบอร์โทรโทรมาได้เลยหรือแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ที่เบอร์นี้เลยนะพี่แอดไลน์มาได้เลยนะพี่ใครแอดไลน์ไม่เป็นโทรมาได้นะพี่นะเดี๋ยวน้อง อ่าขอให้เบอร์พี่ผูกกับไลน์ไว้นะเดี๋ยวน้องแอดไลน์พี่ไปได้นะพี่นะ อ่า ใน อี พี ที่หกสิบแปดนะพี่นะราคาเริ่มต้นเลยนะพี่นะห้าเอ้ยราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทค่าจะส่งเหมาๆเลยนะครับพี่นะห้าสิบบาทใครซื้อเยอะนะพี่นะ ย้ำอีกทีนะพี่ใครซื้อเยอะนะพี่นะฟรีค่าจัดส่งนะพี่นะอ่า ลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะพี่นะ อ่าเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเรามารับชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะครับพี่นะในราคาหนึ่งร้อยบาทนะพี่เนาะราคาเริ่มต้นเลยนะครับพี่นะราคาหนึ่งร้อยบาท อ่ารายการที่หนึ่งนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่หล่อโบราณนะพี่นะจับขอบทองแดงมาให้อย่างนี้เลยนะพี่นะเหรียญนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะอ่ารายการที่หนึ่งนะพี่นะราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สองนะพี่นะเป็นช้างนะพี่ยุทธหัตถีนะพี่นะ <coughs> เป็นช้างยุทธหัตถีนะพี่นะลงน้ำมันไว้นะพี่นะชโลมน้ำมันไว้ด้วยนะพี่นะนี่นะครับช้างยุทธหัตถีนะพี่นะ รายการที่สองนะพี่นะใครชอบเอาไปได้เลย อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามนะพี่นะเป็นนี่นะครับ อันนี้เป็นหนุมานไหมพี่อย่างเงี้ย นี่นะครับ รายการที่สามนะพี่นะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ สร้างพศสองห้าห้าหนึ่งนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่สามนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดเงินอ่ะเรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่สี่รายการที่สี่นะเป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่นะ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่รายการที่สี่นะพี่ อ่าด้านหลังนะพี่นะ ราคาเริ่มต้นเลยเนาะพี่ที่หนึ่งร้อยบาทนะพี่นะค่าจะส่งห้าสิบบาทนะพี่ เรามาชมกันต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่รายการที่ห้านะพี่อันนี้ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปนะพี่เนาะรายการที่หก รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะพี่นะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อพ่อไปนะพี่ นี่นะครับ รายการที่หกนะพี่นะใครชอบเอาไปได้เลยนะ เลี่ยมกรอบสวยๆโบราณอย่างนี้เลยนะพี่นะกรอบสีน้ำตาลอย่างนี้เลยเราไปชมองต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดเป็นปิดตาพ่อแก้วนะพี่นะเกสาโลนะพี่นะ ปิดตาพ่อแก้วนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่ อ่าเรามาชมองต่อไปนะพี่นะรายการที่แปดรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับลงยานะพี่นะเหรียญเนื้อเงินนะพี่หรือเหรียญอัปปาก้านะ นี่นะครับเหรียญอัปปาก้าเนาะพี่เนาะนี่ รายการที่แปดนะครับลงยาสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะอย่าพลาดกันนะครับพี่ใน อี พี นี้ใน อี พี ที่หกสิบแปดเนาะ ราคาเริ่มต้นเลยนะพี่นะที่หนึ่งร้อยบาท เรามาชมลงต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าเป็นนาคปกนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะ นาคปกหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนาคปกหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ รายการที่เก้า นะพี่นะ อ่าเรามาชมบ้างต่อไปนะพี่รายการที่สิบรายการที่สิบนะครับเป็นใบอ่า เขาเรียกใบลานใช่ไหมพี่นะนี่ใบลานนะพี่นะ นี่นะใบลาน หลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะพี่นะใบลานนะครับ ใครชอบเอาไปได้เลยรายการที่สิบนะพี่นะเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะใบลานนะพี่นะ อ่า รายการที่สิบเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบเอ็ดเอาเป็นอะไรดีนี่ งบน้ำอ้อยนะพี่นะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นงบน้ำอ้อยนะพี่นะ อ่า อ่าเรามาชมกันต่อไปนะพี่รายการที่สิบสองรายการที่สิบสองเป็น นี่นะ พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพลวงนะพี่นะ พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงรายการที่สิบสองนะพี่นะ นะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นเหรียญอาแปะลงสีนะพี่นะเหรียญลงดำนะพี่นะทองแดงลงดำนะพี่นะ <coughs> เหรียญทองแดงลงดำนะพี่รายการที่สิบสามนะครับเป็นอาแปะลงสีนะครับรายการที่สิบสาม เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะวัดสัตหีบ เหรียญพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่รายการที่สิบสี่ ด้านหลัง อ่ะเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะ เลี่ยมจับขอบทองแดงนะพี่นะ รายการที่สิบห้า อ่ะเรามาชมกันต่อไปนะพี่รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนะพี่นะอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบเนาะพี่เนาะ ข้างล่างเขียนว่าสมเด็จนะพี่นะ อ่าด้านหลังนะครับพี่ <coughs> รายการที่สิบหกเป็นงานหล่อโบราณนะพี่นะ รายการที่สิบหกนะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่อ่านี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆเลยนะพี่นะ รูปหล่อพ่อเงินรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ราคาเริ่มต้นเลยนะพี่นะที่ร้อยห้าสิบเอ้ยที่หนึ่งร้อยนะพี่นะค่าจะส่งห้าสิบนะพี่นะเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบแปดเบี้ยแก้นะพี่นะหลวงปู่ศิลา <coughs> เบี้ยแก้หลวงปู่ศิลานะพี่นะอ่านี่นะครับมีสารประหลอดนะครับพี่นะ มีแผ่นทองติดไว้ให้ด้วยเนาะพี่เนาะ นี่นะครับของหลวงปู่ศิลานะพี่นะรายการที่สิบแปดเบี้ยแก้นะพี่ มีสารประหลอดนะครับพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะพี่นะ อ่าเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะพี่รายการที่สิบเก้า ด้านหลังนะพี่ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะ อ่าด้านหลังนะพี่ใครชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาได้เลยทักมาได้เลยนะครับพี่นะ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะพี่เนาะอ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่หน้ากากสีทองนะพี่นะเหรียญทองแดงหน้ากากสีทองนะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ อ่าด้านหลังนะพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบสองอ่า พระสมเด็จนะครับพี่นะ อ่า รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะราคาเริ่มต้นเลยนะพี่ราคาเริ่มต้นเลย อ่ะเรามาชมองต่อไปในรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อแพรนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแพรนะพี่รายการที่ยี่สิบสามเลี่ยมกรอบไปให้สวยๆลงยาอย่างนี้เลยนะพี่นะ ข้างหลังอ่าเลี่ยมลงยานะพี่นะตาฝั่งเพชรด้วยเนาะพี่เนาะอ่า รายการที่ยี่สิบสามนะหลวงพ่อแพร <coughs> เรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่ชินราชนะครับอินโดจีนนะพี่นะ อ่าชินราชอินโดจีนเป็นงานหล่อโบราณนะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยเนาะพี่เนาะอ่าเป็นพิมพ์สองหน้าอ่า พิมพ์สองหน้านะครับรายการที่ยี่สิบสี่ อ่า เอามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะเอาเป็นอันนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ยพี่ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้าใครรู้เอาไปได้เลยนะพี่นะน้องไม่ทราบจริงๆนะพี่นะ อ่านี่นะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบหกรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระปิดตานะพี่นะ เป็นพระปิดตานะพี่นะนี่นะครับ เนื้ออ่าเปียกทองนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะราคาเริ่มต้นเลยที่หนึ่งร้อยนะพี่นะค่าจะส่งเหมาๆให้อยู่แล้วนะพี่นะห้าสิบบาท เรามาชมกันต่อไปรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญกระไหลทองนะพี่นะ เหรียญทองแดงกระไหลนะพี่นะนี่นะครับปุทิมนะพี่นะ เป็นเหรียญไตรมาสนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะใครชอบเอาไปได้เลยเนาะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหน้ากากสีทองนะพี่นะ อ่าไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะ เขาไม่ได้เขียนหลวงพ่อไว้เนาะพี่เนาะรายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญลงดำหน้ากากสีทองนะพี่นะหน้ากากสีทอง <coughs> รายการที่ยี่สิบแปด เอาเรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ เลี่ยมกรอบไปอย่างนี้นะพี่นะสวยๆเลยสามห่วงนะพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเก้า อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่อ่าสามสิบ รายการที่สามสิบ นี่นะครับ องค์ใหญ่นะครับพี่นะนี่ถึงก็ต้องหดกันเลย นี่ครับองค์ใหญ่นะพี่นะไม่ใช่องค์เล็กนะพี่นะ นี่ รายการที่สามสิบนะพี่ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะพศสองพันห้าร้อยนะพี่นะ อ่า ยี่สิบห้าศตวรรษเนาะพี่เนาะ รายการที่สามสิบ อ่ะเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ รายการที่สามสิบเอ็ดน้องขยายภาพแป๊บหนึ่ง รายการที่สามสิบเอ็ดเป็น พระสมเด็จ นะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ อี พี นี้สมเด็จน้องได้มาเยอะมากเลย ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะราคาแบ่งปันเนาะพี่เนาะ อ่าเราไปชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสองเป็นอ่า อันนี้ของหลวงปู่อะไรเนี่ยพี่ วัดนกกระถิน หลวงพ่อเพี้ยนนะพี่นะอ่ารูปอ่าเป็นรูปหลวงพ่อเพี้ยนนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้ออะไรนะพี่ อ่านี่นะครับหลวงพ่อเพี้ยนเนาะพี่เนาะ ใครชอบโทรมาได้เลยนะพี่นะใครอยากดูรูปข้างในบอกน้องได้นะพี่นะเดี๋ยวน้อง แกะกรอบให้ดูเนาะพี่เนาะถ่ายรูปให้ดูเนาะพี่เนาะพอดีไม่เห็นหน้าเนาะพี่เนาะ รายการที่สามสิบสองนะพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะพี่นะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่ทิมนะพี่นะเหรียญกลมหลวงปู่ทิมนะพี่ อ่านี่นะครับเลี่ยมกรอบไปให้สวยๆอย่างนี้เลยลงยาอย่างนี้เลยนะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะพี่รายการที่สามสิบสามนะพี่เหรียญกลม อ่าเรามาชมกันต่อไปนะพี่รายการที่สามสิบสี่รายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะ เหรียญกระไหลนะพี่นะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะนี่นะครับด้านหลัง รายการที่สามสิบสี่ ราคายังอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทอยู่เนาะพี่เนาะเราไปชมกันต่อไปรายการที่สามสิบห้า เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะ เหรียญกระไหลนะพี่ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปนะพี่รายการที่สามสิบหกนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะพี่ ด้านหลังนะครับ ใครชอบเอาไปได้เลยอ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะสองพัน ห้าร้อยสามนะพี่นะ สองห้าศูนย์สาม รายการที่สามสิบเจ็ด เรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียนนะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเนียนนะพี่นะเหรียญสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ใครชอบมาเอาไปได้เลยนะพี่ เหรียญสวยมากนะพี่นะรายการที่สามสิบแปดนะพี่ใครชอบเอาไปได้เลย อ่ะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้าเป็นพระปิดตานะพี่นะ อ่าลงรักนะพี่นะแปะทองนะพี่นะ เป็นเนื้อรักลงรักนะพี่นะ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อผงคุกรักไหมพี่อ่ารายการที่สามสิบเก้านะพี่นะ เราไปชมกันต่อไปรายการต่อไปรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจาด นะพี่นะด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จ ใครชอบพิมพ์ไหนถูกใจพิมพ์ไหนเอาไปได้เลยนะพี่นะใครชอบแบบไหนเนาะพี่เนาะ เพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะพี่นะ รายการที่สี่สิบเอ็ด <coughs> น้องก็ไปเหมาเหมามาแล้วให้พี่มารับชมกันเนาะ อ่ารายการที่สี่สิบสองนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ผ่านนะพี่นะทำอะไรก็ผ่านตลอดอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ รายการที่สี่สิบสอง นะครับ <coughs> อ่าเหรียญหลวงปู่ผ่านนะพี่นะรายการที่สี่สิบสองอ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบสาม รายการที่สี่สิบสามเป็นกิ่งปวเรศปกคลุมนะพี่นะ กิ่งปกคลุมปวเรศนะพี่นะเลี่ยมสองชั้นเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ ข้างในเป็นเลี่ยมจับขอบทองแดงนะพี่นะ กิ่งปวเรศรายการที่สี่สิบสาม อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ เป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะพี่นะหน้ากากสีทอง ด้านหลังนะพี่นะราคาแตกต่างไงน้องจะบอกพี่อีกทีนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้านะพี่นะเป็นขุนแผนนะพี่นะข้างในเลี่ยมถักเชือกไว้นะพี่นะเป็นงานถักเชือกสวยๆเนาะพี่เนาะแล้วพร้อมเลี่ยมกรอบข้างนอกอีกทีเนาะพี่เนาะ ข้างหลังมีตะกรุดด้วยนะพี่นะแล้วก็แปะแผ่นทองไว้เนาะพี่เนาะ รายการที่สี่สิบห้า อ่ะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบหกรายการที่สี่สิบหกเป็นพระสมเด็จ มีไม้ชมเยอะเลยนะพี่นะใครชอบถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยนะพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ จะเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ สี่สิบเจ็ดขึ้นไปนะพี่นะจะเป็นราคาแตกต่างแล้วเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวน้องจดไว้แป๊บหนึ่งนะพี่นะ <coughs> รายการที่สี่สิบเจ็ดขึ้นไปนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้มีมาหลายราคาเลยนะพี่นะ อ่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะพี่นะเริ่มด้วยองค์นี้เลยนะพี่นะเป็นสนิมแดงนะพี่นะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะพี่เลี่ยมกรอบโบราณนะพี่นะกรอบ เขาเรียกว่าอะไรกรอบเงินนะพี่นี่นะครับพี่นะ อ่านี่นะครับเปิดหลังไว้ให้ดูอย่างนี้ด้วยนะพี่นะรายการที่สี่สิบเจ็ดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ค่าจัดส่งเหมาๆห้าสิบบาทนะพี่เนาะ อ่ะ เราไปชมองต่อไปรายการที่สี่สิบแปดเป็นพระปุหนังนะพี่นะ พระปุหนังนะพี่นะเนื้อสนิมแดง รายการที่สี่สิบแปด อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า รายการที่สี่สิบเก้าเป็นเหรียญนะครับ <coughs> กระไหลทองนะพี่นะหลวงพ่ออ่าเป็นรอเก้านะพี่นะ รัชกาลที่เก้านะพี่นะสวยมากนะพี่นะลงยาวนะครับพี่ รายการที่สี่สิบเก้านะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีคนถามหามาเยอะนะพี่นะน้องได้มาองค์เดียวเนาะพี่เนาะ องค์หรือสององค์เนี่ยแหละพี่น้องจำไม่ได้อ่าเรามาชมองค์ต่อไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรายการที่ห้าสิบ นี่นะครับเป็นเนื้อว่านนะพี่นะหลวงพ่อเดิม ใช่ไหมหน้าเหมือนหลวงพ่อเดิมเลย นี่นะครับ อ่าด้านหลังนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบนะพี่เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นหน้าตักกี่นิ้วเดี๋ยวน้องดูแป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวน้องวัดให้นะ น่าจะสองนิ้วไหมพี่อ่านี่นะครับ นิ้วครึ่งเนาะอ่าหน้าตักนิ้วครึ่ง โอเคหน้าตักนิ้วครึ่งนะพี่นะนี่ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะพี่นะ หน้าตักนิ้วครึ่งนะพี่เนาะอ่านิ้วครึ่ง หน้าตักนะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะรายการที่ห้าสิบนะพี่ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าแล้วก็มีอันนี้นะครับอีกองค์หนึ่งนะพี่นะรายการที่ห้าสิบเอ็ดเป็นพระปางนอนนะพี่นะนี่นะครับ เป็นปางนอนนะพี่นะเป็นเนื้ออ่าเป็นงานตั้งไว้อย่างเงี้ยพี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยเนาะพี่เนาะตั้งบนรถอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ อ่าปางนอนรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะพี่ อ่าใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะเป็นงานตั้งบนรถเนาะพี่เนาะหรือตั้งโชว์บนตู้ได้เลย อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง รายการที่ห้าสิบสองนะพี่นะราคาสองร้อยบาทนะพี่นะเอ้ยสามร้อยบาท ราคาสามร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบสองเอ้ยห้าสิบสามเออ ถูกแล้วพี่ถูกแล้วรายการที่ห้าสิบสอง ราคาสามร้อยบาท เดี๋ยวน้องจดไว้แป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่นะครับราคาสามร้อยบาทจะมีสององค์นี้นะเป็นงานเขี้ยวนะพี่นะ หลวงพ่อปานนะพี่นะ ใช่ไหมใช่หลวงพ่อปานไหมน้องก็ไม่ทราบอีกทีเนาะพี่เนาะ นี่นะครับเป็นงานเขี้ยวนะครับพี่นะเขี้ยวแท้นะพี่นะอ่า เขี้ยวแท้นะพี่นะราคาสามร้อยบาทรายการที่ห้าสิบสอง นะครับ พร้อมงานเลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ อ่าเลี่ยมถักเชือกนะพี่รายการที่ห้าสิบสองนะพี่ราคาสามร้อยเราไปชมห้องต่อไปเป็นกำไลข้อมือนะพี่นะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างเงี้ย น้องก็ได้มาแปลกๆเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ ลูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกประคตหรือหรืออะไรน้องก็จำไม่ได้น้องเขาบอกมาเนาะพี่เนาะรายการที่ห้าสิบสามนะพี่นะ เป็นข้อมือนะพี่นะใส่สวยๆอย่างนี้เลย ข้อมือ อ่ะนี่นะครับ เป็นข้อมือแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่อ่า เป็นงานข้อมือนะพี่นะราคาสามร้อยบาทรายการที่ห้าสิบสามนะพี่นะ อ่านี่นะครับ รายการที่ห้าสิบสามอ่าเรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ รายการที่ห้าสิบสี่นะพี่นะนี่น้องข้ามรายการนี้ไป ราคาสองร้อยบาทน้องข้ามราคานี้ไป ราคาสองร้อยบาทในรายการที่ห้าสิบสี่เนาะพี่เนาะเป็นอ่านี่นะครับปู่ทวดนะพี่นะเนื้อเตาอ่าเตารีดนะพี่นะ นี่นะครับพิมพ์สวยชัดนะพี่นะเดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัสนี่นะพี่นะ งานสองร้อยบาทนะพี่นะงานนี้สวยๆเลยนะพี่เนาะรายการที่ห้าสิบสี่ น้องลืมองค์นี้ไปเนาะพี่เนาะพอดีอยู่ติดกะศอกพอดีเลยมองไม่เห็น ราคาสองร้อยบาทนะพี่เนาะ รายการที่ห้าสิบสี่นะพี่นะมีอยู่สององค์นะพี่นะ นี่นะปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดมีสององค์นะพี่นะ อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรพิมพ์ เอ ป่ะพี่นี่นะครับ ด้านหลังนะครับพี่นะ รายการที่ห้าสิบห้านะพี่นะราคาสองร้อยบาทนะพี่เนาะมีรายการที่ห้าสิบสี่กับห้าสิบห้านะพี่นะปู่ทวดที่ราคาสองร้อยบาทอ่ะ เดี๋ยวน้องจดไปแป๊บหนึ่ง อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปองค์สุดท้ายของวันนี้นะพี่นะมีใบประกันด้วยนะครับพี่นะ เป็นอ่า เดี๋ยวน้องแกะให้ดูแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะ พร้อมงานเลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ลูกสะกดนะพี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะอ่าลูกสะกดหลวงพ่อเดิมนะพี่อ่านี่นะครับ งานตรงปกนะพี่นะลูกสะกดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเลี่ยมงานกรอบเลี่ยมสวยๆเลี่ยมเงินอย่างนี้เลยนะพี่นะ เอาไปในราคาองค์สุดท้ายนะพี่นะรายการที่ห้าสิบหกราคาที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงปกนะพี่นะ อ่า นี่เนาะ ตรงแน่นอนนะพี่นะ ในรูปอาจจะสว่างหน่อยเนาะพี่เนาะ อ่ารายการสุดท้ายของวันนี้ในในราคา ห้าร้อย บาทเนาะพี่เนาะ ใน E อ่าในรายการที่ ห้าสิบหก อี พี ที่ หกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็มีหลายราคาเลยนะพี่ พี่ท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาช่องท่องทางนี้ได้เลยนะพี่นะ โทรมาทักมาได้เลยนะพี่นะ ใน อี พี ที่ หกสิบแปด สำหรับวันนี้น้องก็ไล่ครบหมดทุกองค์ทุกรายการเลยเนาะพี่เนาะ ก็ใครชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องเนาะพี่เนาะ ใน อี พี ที่ หกสิบแปด น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ